ครับก็ เป็นเอ่อบรรยากาศที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตที่อยู่บนรถแห่แล้วก็มีคนแบบว่าฉีดน้ำใส่สนุกมากเลยนะผมชอบแบบว่าชอบมากเลยเออชอบชอบ
เลยมาเป็นไงเลย
อ่ะ รู้ไหมรถแห่ที่เราขึ้นเป็นเป็นรถแห่ของภาคไหนยังไง
เอ้าพี่นี่ อยู่ลงขบวนมั้ยเนี่ย
รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า
พี่เกือบทำผมตก
เออรู้หรือเปล่า
จริงป่ะเนี่ยพี่หยอกพี่ขอโทษเลยครับผม
รถนะเนี่ย หยอก
ปวดเลย เป็นของภาคเป็นของภาคใต้
ครับขบวนของเรามีปลาโลมาด้วยเป็นภาคใต้ใช่ก็
อ่า
เออ
ของเราจะเป็นขบวนสุดท้ายใช่ใช่แล้วก็ยังมีพี่พี่พี่เจฟพี่เอ่อนางงามพี่ยาย่าอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่
อ่า
ใช่
อยู่ในขบวนอยู่ด้วยครับก็สนุกครับแล้วก็มีเป็นบรรยากาศที่เราอยู่บนรถแล้วก็มีแฟนคลับฉีดน้ำเราครับก็สนุกดีครับ
ไม่บ่อยเนาะสำหรับการขึ้นรถแห่แล้วเต้นอะไรแบบนี้
ไม่เคยนะไม่ใช่ไม่บ่อย ไม่น่ามีใครได้ทำใช่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก มันก็ก็เขินเขินยังไงไหม
เออเนี่ยแล้วเราขับรถไปใช่ไหมตั้งแต่อนุสาวรีย์ก็จะมีแฟนคลับก็เป็นแห่เป็นขบวนเลยเต็มไปหมดเลยครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกดีนะเออสนุกดี
เป็นปีแรกของสงกรานต์ที่เปิด
เปิด
เปิดประสบการณ์ใหม่ของเราเลย
เปิดประสบการณ์นะครับใช่
เราสู้แดดแค่ไหนบ้างสู้แดดนะเมื่อกี้แดดเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกแดด
สู้แดดไหมสู้
สู้แดดสู้แดด
อ๋อ
แดดไหม
สู้แดดไหมอ๋อสู้ครับสู้สู้เลย
รู้สึกแตก รู้สึกแตก
ไม่ไม่ไม่ได้ยิน
เราเห็นคลื่นแฟนคลับคลื่นมหาชนที่แบบเออเป็น
พอขับ
วิ่งตามเดิน
สงกรานต์
ใช่ใช่
ตามขบวนเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยแดดทำอะไรผมไม่ได้หรอก
ก็
เออเพราะว่าเราใครฮอตกว่า
เออ
เพราะว่าอะไรครับ
เรากับแดดใครฮอตกว่ากัน
ฮอตก็ได้ก็ผมนี่แหละ หยอกหยอกหยอก
อ่ะ
สงกรานต์นี้ได้เปียกน้ำบ้างยังคะ
ชอบชอบ
อะไรนะ
สงกรานต์นี้ได้เปียกน้ำบ้างยังคะ
เปียกครับเมื่อเช้าเพิ่งอาบน้ำเอง
อ่ะอะไรอย่างเงี้ย
หยอกหยอก
อะไรอย่างเงี้ยคะ
เราว่าเปลี่ยนไม่นับว่าเปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวเทศกาลนี้ยังมีที่นี่ยังมีอีกหลายวันเดี๋ยวฝากเชิญชวนให้ทุกคนมาหน่อย
ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเปียกนะครับอาบน้ำไม่พอแล้วอยากจะเปียกอีกเนี่ยก็มาสนุกอ่าม่วนหนุกสุขพักนะครับที่ King Power รางน้ำสงกรานต์ Festival นะครับอภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับผมก็จัดขึ้นวันที่ สิบสาม นะครับถึง สิบหก เมษายนนี้นะครับผมก็มาช็อปมากินกันได้นะมีหลายอย่างให้ทำเลยใช่ไหมเพื่อนเจมีไนน์
เออใช่ใช่
อ่า
โอ้เมื่อกี้กาอ่านเลยนะเพื่อน
อะไรนะก็อ่านเนี่ยชื่อมันจะได้ชื่อมันจะได้ครบไงกลัวไม่แถลงการไม่ครบไง
เออดีดี
เออถูกต้อง
ใช่จ้างมาต้องคุ้ม
โอเคอ่ะเดี๋ยวถามเจมีไนน์ก่อนเลยวันนี้เจมีไนน์เรามาร่วมโชว์หรือว่าเรามาติ่งใครหรือเปล่าวันนี้ วันนี้เรามาติ่งใครหรือเปล่า
ติ่งพี่เจฟติ่งพี่เจฟ
เรามาติ่งใครหรือเปล่าเหรอ
มาติ่งใครหรือเปล่า
ติ่งติ่งพี่เจฟครับ เออจริงๆตอนนี้พี่เจฟโชว์อยู่แต่เนี่ย มาสัมภาษณ์แต่ก็ได้ยินเสียงดนตรีของพี่เจฟอยู่
เออ
งดงามมากครับงดงามมากแล้วก็มีพี่นนทนนท์ซึ่งเดี๋ยวจะมาตอนเย็น
อ่า
อ๋อมีพี่นนทนนท์ด้วย
นี้ครับ ถูกต้องแล้วมีเยอะแยะมากมายเลยไม่ใช่ไม่ใช่แค่พี่เจฟพี่นนท์มีเยอะมากครับก็อยากให้ทุกคนลองมาดูนะครับที่ King Power นะครับ
แต่อย่างตัวเราเนี่ยตอนนี้คือเราอยากจะไปอยู่หน้าเวทีไหม
อยากครับ ไปได้หรือยังครับ
ยังความสามารถก่อน เดี๋ยวไปแล้วหนู
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเกิดพี่นนท์เราทำเนี่ยเราจะไปอยู่ดูพี่นนท์หน้าเวทีไหม
ดูก่อนครับว่าเดี๋ยวผมว่าจะต้องมีงานต่อ
อ่าแต่ถ้าไม่มีนี่คือแน่นอนใช่ไหม
จะติดตามแน่นอน อะไรนะครับ
ถ้าเกิดไม่มีงานนี่คือแน่นอนตอนนี้อยู่หน้าเวที
ติดตามแน่นอนครับติดตามแน่นอนไม่มีงานก็ดูผ่านเอ่อ TikTok ไอ จี อะไรเต็มไปหมดแล้ว
วันนี้น่าดูสดชื่นนะได้ขึ้นเวทีกับพี่เจฟ
อ๋ออ๋อน่าดูสดชื่นเหรอครับเอ่อใช้ ใช้ เอ่อใช้
อ้าว
ใช่ใช้ product ใช้ product
เขาสัมภาษณ์อยู่พูดเงียบๆเออ
เออ
อย่าเออมันต้องให้เกียรติเจมีไนน์หน่อยเออเขาพูดอยู่ให้ใจเย็นๆ
อ่า โอเค
ไม่มีใครพูดเลยนะ
เนี่ย
มีพูดอยู่เดียว
เมื่อกี้เมื่อกี้แฟนคลับเขาเมื่อกี้ไง
เมื่อกี้เมื่อกี้โค้ชคือคุยกับแม่ตือ
อ่าใช่ครับ
อ่ะโอเคสงกรานต์เนอะพวกเราแบบว่า สงกรานต์เนี่ยนอกจากวันนี้แล้วพวกเรามีแผนที่จะไปสาดน้ำที่ไหนกันไหมเอ่ย
สาดน้ำที่ไหนนะครับก็ ผมว่าผมอยากไปใช้เวลากับครอบครัวเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไปแบบว่ากินข้าวไม่ได้ไปไหนมาไหนกับครอบครัวนานแล้วก็เลย
อ่า
วันที่สิบสี่มันจะเป็นวันครอบครัวมั้งผมก็เลยเออถือโอกาสพาไปเลี้ยงข้าวไปเลี้ยงฉลองดีกว่าพรุ่งนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้จะมีงานอะไรอย่างเงี้ยก็อาจอาจจะไปหลังจากนั้นอะไรถ้าว่างก็จะไป แต่ว่าถ้าสาดน้ำก็เนี่ยเดี๋ยวเรามีกิจกรรมให้ได้สาดพรุ่งนี้ก็เดี๋ยว
เอาพรุ่งนี้สาดแน่นอน
ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวสาดแฟนคลับเอาแล้วกัน ใครใครไม่ให้สาดก็บอกนะเพราะว่าอยากให้ได้รับอนุญาตก่อนแล้วก็สาดเลย
เออแล้วเจมส์ล่ะเจมส์
เจมส์ไปสาดใคร
จะไปสาดน้ำ
อะไรนะ
มีสา
ไหมคะ
สาดใคร
ที่ไหนยังไงไหมครับลูก
เดี๋ยวจากที่รดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวผมจะสาดแทน
โอ้โหสาดโอ้โหสาดคุณพ่อคุณแม่เลยเหรอ
สาดไม่สนลูกใครอยู่แล้ว
อ๋อ
เอาแป๊บนึงเขาคือแม่ผมสาดไม่สนแม่ใครอยู่แล้วนี่
เขาเรียกว่าสาดไม่สนลูกคุณปู่คุณย่า
เออใช่ เออ
เขาเรียกว่าสาดแม่
ใช่ใช่สาดสาดไม่สนใครทั้งนั้น
ว่าแต่ว่าใครเจอเจมส์โฟร์ก็คือสามารถที่จะสาดน้ำได้ฟรี
สาดได้ครับ สาดได้สาดได้ผมอนุญาตให้สาดเลยถ้าสมมติใครเจอผมนะในช่วงสงกรานต์นี้นะสามารถสาดได้
ไปเดินที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ในงานตอนนี้สัมภาษณ์ก็สามารถสาดได้นะครับ
อนุญาตแล้ว ใช่
เนาะ
พร้อมพร้อมพร้อมโดนสาด บอกแล้วว่าพร้อม
ไม่มีน้ำสาดมาสิครับ
เราเตรียมน้ำอะไร
เอา พี่สาดไปเลยเอาสาดไปเลยเอาวาง
เรามีเรามีไปรดน้ำที่ฐานยังคะ
รดน้ำพี่ถาแล้วพี่ถาแล้วตอนนี้น่าจะหยุดพักอยู่แต่ว่าใช้เวลาพักผ่อนอยู่เดี๋ยวค่อยไปสวัสดีปีใหม่พี่ถา
เออ
หลังจากนี้ครับ
ก็คือ ไปแล้วแต่ว่าคือช่วงนี้เราแบบว่ามีความแบบคึกคักคึกคักนะเห็นเจมีแบบว่าเต้น TikTok
อ่า
ผมเต้น TikTok
เออใช่ไหม
เต้นเพลงอะไรเต้นเพลงอะไรเมลอนหรือเปล่า
เออเมื่อวานนี้ที่ตอบแรกอ่ะ
ไม่ใช่เมลอนนี่ก็จะเมลอนอย่างเดียวเลย
เป็นยังไงเมลอน
ก็วันนี้แฟนคลับเขาหลอนหูผมไปแล้ว แฟนคลับที่เดินมาเมลอนเมลอนเมลอน
อะไรเมลอน
เออฟังยังฟังยัง
อะไรนะ
เมลอนฟังหรือยัง
ยังไม่ได้ฟังเลย
ผม
ทำยังไงเดี๋ยวเราลอง
ผมไม่เคยฟังนะแต่ว่าผมได้ยินประจำเลยอะบอกว่าเออพี่ช่างแต่งหน้าเขาจะเปิดให้ฟังตอนที่มาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะ
มันเป็นเพลงเหรอ
ตอนแต่งหน้าอะไรเงี้ย
สามเสร็จเดี๋ยวสามเสร็จเราสามารถเต้นโชว์เลยไหม
อ่าได้
อ่า
ให้โชว์ตอนนี้ก็ได้เพราะว่ากำลังอยู่อยู่เป็น feel
กำลังอยากเต้นเลยใช่ป่ะ อ่ะ
เต้นสิเต้นเลย
แล้วเพื่ออะไรแล้วผมได้อะไรผมได้อะไรจากศึก
อ่ะ เดี๋ยวพี่ตบมือดังที่สุดเลย
ที่ตบมือดังที่สุด
พี่ตบมือดังเลยอ่าโอเคกับเมลอนมา
อ่า
ไปเลยเพื่อน
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอน
แล้วทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ไม่ใช่
ที่ตบมือกันอยู่
แต่ว่านอกจากพี่โฟจะเต้นเมลอนแล้วพี่เจมส์คะมีใน TikTok พี่เจมส์ที่เต้นเพลงเกาหลีเนาะไปเต้น
เอาเต้นเพลงเกาหลี
อ๋อ Baby Monster
ผมเต้นเพลงอะไร
ชิช ไม่ต้องพูดชิช
อ๋อ อ๋อหมายถึงบอกว่าผมไม่ต้องพูด
ไม่ใช่เพลง
อ๋อ อ๋อเพลงชิ
ชิ
อ๋อเขาเต้นเพลงชิ
ใช่
ชิ
เป็นไงคะ
เดี๋ยวต้องไปสองแล้ว
คือคือคือตอนนี้คือจะผัดเป็น main dance
แล้วฝันเป็น main dance เหรอครับเออถ้าเป็นได้ก็อยากเป็นครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยซิงแรกอาจจะยังไม่ได้ dance เต็มที่เดี๋ยวซิงสองนี่คือเจมีไนน์ dance แน่นอน
อาจจะอาจจะลองดูก่อน
แปลว่าคนนี้เตรียมแล้วนะคนนี้รอแล้วนะ
เอ้ย
แต่คนนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขามาสาย
เดี๋ยวรอชิ
dance แล้วเขาจะไปวงการ T-pop แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผม
เขาจะไปแบบเออ
เดี๋ยวผมลุยตลาด T-pop แล้ว
เดี๋ยวเขาจะไปเข้าวงอะไรนะมัสอะไรเต็มไลแคนอะไรเต็มไปหมดเลย
เอ้ยไม่เข้าสิเข้าอะไรล่ะเข้าไปผมก็ตอบ ผมก็สู้เขาไม่ได้
อ่ะงั้นแสดงว่า แสดงว่าพรุ่งนี้จะไป dance ฉ่ำกับ LYKN
ฮะ
พรุ่งนี้จะ dance ฉ่ำกับ LYKN เลย
ในทีเดียวกันแล้ว
อ๋อใช่ครับก็อยู่เวทีเดียวกันนะวันนี้นะกับ LYKN
ใช่ปะ
ใช่ครับ
เอาก็ที่ถามหน่อยมันก่อนเมื่อตอนต้นเดือนมันมีดราม่าเนาะที่เราโพสต์ขึ้นมา
ครับผม
เป็นไงบ้างครับเราเรา
เอ่อผมว่ามันแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอะยอมรับ เขาเรียกอะไรการอ่าความคิดเห็นของทุกคนนะเพราะว่าผมอะก็ผิดด้วยแหละที่เออไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ดูให้ดีไม่ตรวจเช็คให้ดีอะไรเงี้ยก็เสียใจมากเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้สึกผิดเลยนะไม่ไม่ใช่แบบว่าไม่ได้รู้สึกไม่รู้สึกไม่แล้วไม่ทำอะไรเลยนะผมรู้สึกผิดเลยผม อ่าวันนั้นน่ะผมไม่กล้า ไม่กล้าพิมพ์อะไรลงไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละจริงๆไม่อยากไม่อยากไม่อยากพูดแล้วอะไรเงี้ย
แสดงว่าความหมายแสดงว่าเราก็รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันที่รู้สึกผิดด้วยเหมือนกัน
รู้สึกรู้สึกผิดมากครับผมผมผมยืนยันแล้วผมแบบว่า พูดเสมอว่าเออผมผมสนับสนุนไม่ว่าความรักครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามอะไรเงี้ยรู้สึกว่า การที่เขาบอกว่าเออเราไม่ให้เกียรติอ่าเพศอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกเสียใจมากเลยนะเพราะว่าผมให้เกียรติพี่ๆทุกคนครับพี่ๆทุกคนน่ารัก
แต่แฟนๆเขาเขาก็ออกมาปกป้องเหมือนกันเพราะมีวันนั้นก็มาโกหกด้วยแล้วก็มันเป็นเทศกาลเหมือนการเล่นหนังเนาะแบบนั้น
ใช่ครับ ครับใช่ก็ขอบคุณแฟนๆครับก็นั่นแหละผมก็รู้แล้วว่าผมทำพลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วครั้งหน้าก็จะไม่ทำอีกขอบคุณมากที่เออบอกกันครับใช่ถ้ามีอะไรบอกผมมาได้เลยด่าผมมาได้เลยผม อ่ายินดียอมรับเต็มที่เลยครับก็แต่ว่าก็อย่าแรงมากนะครับอย่าทำแรงมาก
โอเคอ่ะเจมส์ฟอร์ด
เออ
ถ้าอย่างนั้นบอกแฟนๆเนาะอัปเดตซีรีส์หน่อย
อัปเดตเรื่อง อัปเดตเรื่องซีรีส์หน่อย
อัปเดตด้วย ครับก็มีซีรีส์ครับชื่อว่า My Love Pick Up พระจันทร์มันไก่
เขียนรักด้วยยางลบ
ถ่ายจบแล้วว่าชื่อเรื่อง หยอกหยอก
เป็นยังไงบ้างคะเห็นเห็นได้ข่าวว่าปิดกล้อง
ไม่เอา
ปิดกล้อง
แล้ว
ปิดกล้องแล้ว
แล้ว
เวลา
ครับปิดกล้องแล้ว พร้อมจะเอ่อเรียกว่าอะไร พร้อมจะตัดต่อแล้ว
ไม่ต่อต่อไปแล้ว
ตัดต่อแล้วด้วยเหรอ
ต่อต่อแล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ให้ทุกคนดูแล้ว
อีพีหนึ่งเลย
ก็อยากให้ทุกคนติดตามรอกันแล้วกันนะครับ ไม่นานเกินรอแน่นอน แล้วก็สนุกอย่างมากแน่นอนครับ
โอเคกันฝากผลงาน
มีโอกาสได้เห็นอะไรยังไงบ้างหรือยังครับ เออมีโอกาสได้เห็นกันบ้างหรือยัง
เออ
อ่ายังครับ ยังไม่มีครับเพราะว่าเราอยากรอดูพร้อมคนดู
แอบลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าแบบเวลาถ่ายมันก็ถ่ายถ่ายแบบสลับสลับกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
มันมี spoil อะไรได้บ้างออกมาได้บ้างครับ
spoil เหรอ
อืม
มีอะไร spoil บ้างคุณ เจมีไนน์
มีเพลงครับ
เออ
มีเพลงเยอะมากๆ
อ๋อใช่
ไม่แพ้แฟนผมเลย
นี่
ก็เป็นเพลงที่ดีมากๆครับ ก็อยากให้ทุกคนไปฟังครับ เป็นเพลงที่รู้สึกถูกจริตกับผมมากๆด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนรอฟังครับ เป็น โอ เอส ที ทั้งของผมแล้วทั้งของผม
แล้ววิโอเค
ฝากฝากฝากพวกเราหน่อยละกันค่ะฝากกันเราผลงานของเรา
ครับเอ่อก่อนอื่นครับฝากงานนี่นะครับอภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับม่วนหนุกสุขท้ายนะครับ จะมีถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะครับก็จะมีศิลปินมากมายเลยเดี๋ยวจะมีพี่ๆในค่ายเราด้วยนะครับมาอีกสองวันครับก็ฝากทุกคนด้วยครับผมแล้วก็มีซีรีส์ใช่ไหมเจมีไนน์ก็ชื่อ My Love Pick Up นะครับเกียรติรักก็ยังลบตอนนี้น่าจะใกล้ ให้ทุกคนได้ดูแล้วครับก็ฝากด้วยครับแล้วก็มีเพลงครับเพลงใหม่ของพวกเราชื่อเพิ่งออกเลยครับชื่อว่าอะไรครับเจมีไนน์
ครับของคุณชื่ออะไรครับ
ของผมชื่อโฟร์ทครับ
เออใช่ผมชื่อเจมีไนน์ครับข้ามอะไร
ล้อเล่น
ชื่อเพลงสิ
อ่ะผมดู
ได้ที่ผมพาเชียวกลับบ้านไป
สุดยอด ไปไป
นะ
ซิงเกิลใหม่ครับซิงเกิลใหม่เอ่อลงเป็นเพลงแรกของนามศิลปิน Riser Music ครับ
ใช่
ก็ของผมจะเป็นใกล้เกินครับ Too Close to Handle ครับ ของคุณเป็นอะไรครับ
ใช่ผมเป็น
คุณเป็นอะไร
ผมผมตอบไม่ถูก
ของคุณเป็นเพลงอะไร
เอ่อผมผมชื่อเพลงว่า Candidate นะครับเพลงคะแนนก็สามารถฟังได้ที่ YouTube นะครับ Riser Music นะครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายเที่ยวสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะครับทุกคน